ค่ะพบกับเกษตรอดรอ,ออนทัวอําเภอกุดจับอีกครั้งนะคะวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวฟาร์มซึ่งเป็นฟาร์มในรูปแบบของเกษตรผสมผสานเจ้าของฟาร์มเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะของคนในพื้นที่อําเภอกุดจับเองนี่แหละคะ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ,อะตอนนี้เราก็ถึงที่หมายของเราแล้วนะคะนั่นก็คือ น้องมินฟาร์มค่ะเป็นฟาร์มที่ได้รับมาตรฐาน G A P ด้านประมงของอำเภอกุดจับเราเลยนะคะเราจะพาไปพบกับเกษตรกรกร,รุ่นใหม่ที่เป็นเจ้าของฟาร์มของน้องมินฟาร์มกันค่ะเดี๋ยวตามเข้าไปได้เลยตา,ามแล้วนะคะเดี๋ยวเราเดินไปพบกับพี่เจ้าของฟาร์มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่บอยสวัสดีค่ะอันนี้มาถ่ายทำรายการเกษตรอุดรออนโทรเศัพท์นง่นั่งนะคะนี่คะ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นจะให้พี่บอยแนะนำตัวค่ะยังเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งเชิญเลยคะ่ะสวัสดีครับผมสุสิยลิกุลน,นะครับผม,ผมอยู่ที่บ้านน้ำพนครับแต่ย้ายมาทำกาเกษตรอยู่ที่บ้านหนองบางก็เลยย้ายพิธานมาอยู่ที่นี่นะ ปจจุบันนี้อายุเท่าไหร่คะตอนนี้วันนี้ปีครับผมพอสอบถามเพิ่มเติมน,นะคะพี่บอยก่อนที่พี่บอยจะมาทําอาชีพฟาร์มมาตั้งฟาร์มิน้องมินฟาร์มขึ้นมาไหยคะก่อนหน้านี้ได้ทําอาชีพอะไรมาก่อนไหมคะทรับครับทำ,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 ทำงานโรงงานนะครับอยู่ที่ที่กรมอุตสาหกรรมเพื่อนสีบอดระยองนะคระับแล้วมีแรงจูงใจอะไรถึงได้กลับมาทำเกษตรอยู่บ้านอยู่ที่อุดรนี่คะ่ะ ทํางานโรงงานก็ทาตั้งแต่อายุ18นะครับจนถึง30 5กปีก็ทาช่วยคนอื่นรวยมาเยอะแล้วครับก็เลยอยากจะกลับมาสร้างสินงฐานครับสร้างในส่วนของเกษตรกรรมที่มันเป็นอาชีพที่ยั่งยืนครับในบ้านเกิดของเราแล้วก็อยู่กับครอบครัวดูแลพ่อแม่ไปด้วยอย่างงี้ครับก็เลยเปลี่ยนจะไล่มันไล่อ้อยมาทําในส่วนของเกษตรผสมครับเป็นเกษตรผสมผสานนะคะครับผม แล้วตอนนี้กิจกรรมอยู่ในฟาร,ร์มเราล่ะคะมีกิจกรรมอะไร,รบ้างคะตอนนี้คือหลักๆผมจะเน้นไปเรื่องของปลาหมอครับก็คือผมก็เน้นในเรื่องของปลาหมอครับปลาหมอเนื้อแล้วก็ลูกปลาหมอเป็นหลักนะครับตรงน,นี้ก็คือเป็นอาชีพหลักครับพรในเรื่องของปลาหมอมันอยู่คง้ที่แล้วเป็นอาชีพหลักแล้วก็สร้างรายได้แล้วก็ขยายผลไปสู่เรื่องของไก่บัวควายแล้วก็หมูในเป็ีไก่เรื่องของ ด้วยผักผลไม้ต่างๆครับก็ให้ออกมาในรูปแบบผสมผสานครับเป็นผสมผสานเป็นเกษตรผสมผสานเลยนะคะรับตอนนี้เราทําอยู่ในพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่คะยี่สิบสามไร่ครับยี่สิบสามไร่เป็นที่ของตัวเองหมดเลยใช่ไหมคะตอนนี้ใช่ครับตอนนี้กิจกรรมตรงไหนที่จะพาเราไปชมได้ไหมคะพี่บอยน่าดีครับคุไปเลยค่ะเดี๋ยวตามไปค่ะ กอได้อายุสักระยะประมาณ่าสวันถึง15วันก็เอาขึ้นนะครับนี่ก็เราก็จะทําให้ในอยู่ในบ่ดินก่อนนะครับเป็บ่ออนุบาลลูกปลาใช่ไหมคะใช่ครับผมทำพันเองพร้อมเลยครับมีทั้งฉีดเองแล้วก็พพันเองแล้วก็นําเข้ามาด้วยนะครับเราก็ไปต่อที่ตัวปลาเนื้อครับผมตรงที่ลงบ่อเลี้ยง เป็นบอกปลาเนื้อโหเป็นปลาเนื้อครับเป็นปลาหมอครับอันนี้ไซส์คืออายุที่อายุประมาณเท่าไหร่ครับลุงบอกี่าห้าวันครห้าวันก็ยาวเลยใช่ไหมคะจนจำหน่ายจนถึงเก้าสิบวันเวลาถ้ามีคนมาขอซื้ต่อขอซื้ออย่างเงี้ยค่ะก็คือจะลอยอ่างเงี้ยใช่ไหมครับมีครับตอกปลอครับก่อทยอยขึ้นอาจจะไปเรื่อยๆครับ ก็คือสีบ่อที่เหลือนี่ก็จะเป็นอายุส5ถึงวันเลยคืออายุจำไหนเราอยี่าถึงกวันเยกวันถึง1้0ยวันนก็จะาเิจำหนถึงจำหเนาะโอเคค่ะก็คือ90วันถึงร20วันถึงจะจำหนนะคะก่อนก็เป็นร้อวันไปแล้วแต่ว่า ราคาส่งอยู่ที่75-80บาทครับแต่จำนวนการใช้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นปีก็100บาทครับคต,ต่อกิโลต่อกิโลตอนนี้หลักๆก็คือเราจะเป็นกระไนพันตะหมอนอะไรใช่ไหมคใช่ครับ ปลาที่ทนนแข็งแรงแล้วครับไม่ค่อยมีโรคนะครับคือในส่วนใหญ่ที่ผมเลี้ยงคือผมจะเน้นการป้องกันก่อนเกิดโรคนะครับคือเราก็ใช้พวกฟิกีเซ้รไปช่วยพวกเอ็มนะครับแล้วก็ปูนขาวเวลาที่มีเรื่องของอหน้าฝนแรกเริ่มนะครับตรงน,นี้เราก็พยายามป้องกันก่อนเกิดนะครับจริงๆตั้งแต่อนุบาลทำเลยไหมคะตอนช่วงอนุบาลนี้ก็ถ้ามันเป็นปลาที่ยังเล็กอยู่เนี่ยมัน,มนจะมีปัญหาเรื่องของะระดับน้ำครับ แล้วก็ปรุงปรุงน้ำก่อนที่<ม>ะจะพอก็ต้อง,ต,องต้องดูแลเรื่องสภาพน้ำนะคะใช<อ>งช่วงอันวานเนาะแล้วเรื่องโรคอะไรพวกนี้ก,นก่อนที่จะมาลงอ่าบ่อร์บอร์เราก็ต้องอมีการตากบอ่อนะครับตากบอ่อให้แห้งโรยปู๋ขาวฆ่าเชื้อน้ำใส่ดินซีปรับปรุงสภาพน้ำให้ให้มันเป็นค่า pH ที่ที่ได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องอของปลาน,นะคือมันเจ็บครับาหมอน,อน,นี่คงมีสายพันธุ์เยอะไหมคะมีชุมพรกับใบโบนะครับแตงของผมจะเป็น สามสายเลือดครับไปฟูจุค่อนแล้วก็เวียดนามครับเรียนการเจริญตัวตัวเป็นหลักนะครับเขาเขามีลักษณะเด่นในเึงของท้องทุนทนกินเก่งตัวไวครับกําไรงาตัวไวโอคค้โอคค้<ป>ต่อไปเลยครับพี่บอยจะพาไปชนนี่เทาไปด้าน,านะะปลาสุขานเลยนะคะหรือจะไปที่แบบร้านเป็นด้าน,นิใช่ไหมคะพี่เป็นจูบบอย ก็ตรงนี้ก็คือผมเพิ่มในเรื่องของเส้นปลาที่ผมมาด้วยครับตรงนี้เป็นปลาที่ารจีนด้วยอ๋อเส้นปลาหนึงแล้วก็ปลาเตี้ยงครับย่าวันนี้ครับนี้เลยนะคะวันนี้จะเป็นปลารวมค่ะวันนี้ก็จะมีปลาหมิ่นแล้วก็ปลาตะเพียนตะเพียนแล้วก็ปลาหมอปลาหมอปลาดุกปลาดุกแล้วถ้าบ่อนี้ถ้าเรจับนี่มันก็จะเป็นเรื่องของการคพักเลยใช่ไหมคะ นี่ขายถ้าจำหน่ายนี่กิโลก<ำ>รัมบ่อนี้จะเป็นขายในส่วนของกิโลละ50บาท60บาทก็คือไว้เลี้ยงกเกษตรก,กรหรือว่าญาติพี่น้องใกล้บ้านใกล้เลี้ยงเพียงกกินง่ายๆนะม <c oughs> าหาทุกินได้ตลอดไอ้พวกบอ่ออย่างนั้นคือผมจะเน้นตอนเปิดบอ่อคือขายอวนลา,จนนมา,มากจ <c oughs> ํานวนมากๆตัวนี้ก็คือแหหวานทอดขึ้นขายได้เลยอย่างนี้ครับอันนี้ก็ขายในลักษณะเหมือนเอาไปจำหน่ายอยู่ตลาดคือพร้อมทานเลยใช่ไหมครับใช่ครับทยอยขายให้เรื่อยๆได้ทยอยขายเรื่อยๆได้ แล้วบ่ออื่นๆก็จะเป็นเป็นบ่อพันธุ์ด้วยใช่ค่ะตัวนี้ก็น้ําที่ได้จากัวอาหารพวกโปรตีนที่มันลงเหลือหรือว่าทําให้เราน้ํามันมันเขียวมันเสียแล้วก็ให้มะพร้าวทำปุ๋ยตรวนี้ก็ไม่เคยใช้ปุ๋ยนะครับตรงนี้ก็ลนพายได้ครับก็ยึดเกาะหน้าดินด้วยแล้วก็ระบายเรียบๆเราเคยได้ผลผลิตของมะพร้าวไปบ้างอย่างคัับด่ยอยเพิ่ง บอกจังทีแรกครับของพี่เดือนแล้วพี่บอยทําฟาร์มนี้มาได้กี่ปีแล้วคะตอนนี้ปีนี้ครบปีที่สี่ปีที่สี่เริ่มตั้งฟาร์มตั้งแต่อันนี้ก็หกห้าปีประมาณปีหกหมื่เนาะแสดงว่าต้นไม้เนี่ยหรือที่เป็นพืชสวนเนี่ยเราก็ทยอยทำหลังจากที่ปาหัวเปล่ยนอาชีพหลักให้ผมผมทีแล้วผมค็ยขยายออกไปเป็นแนวลูกผสมท้ายสุ มะพร้าวมังลินจีมังมะม่วงมังครับค่ะซึ่งก็จะเห็นค่ะเกษตรเห็นอยู่ว่าตรงนี้ก็ตรงครูศาก็จะเป็นปลูกเป็นพริกเป็นไม้ผลเนาะมีน้อยหนาค่ะตรงนี้หวานว่าค่อยๆปลูกนอกจากคูสากปีแรกแล้วมันไม่สามารถปลูกได้ค่ะได้ใช่เราเราทำเนบ่ยเราแส่งสายานะคะ ไข่โือตรงที่เดียวประมาณกี่ตัวคะตอนนี้ที่ให้บิดให้ไข่ดี่ยวสองร้อาส ก็มีวัวใช่ไหมคะพี่อยวัวสายวัวสาย6นะคะไเลี้ยงม่ได้กี่ปีนะคะได้ได้ได้หนึ่งนะคะทํปต่งต่นะคะขยายต่อมาคน้าเะพี่อ่กในน้ำอย่างเดียวตอนนี้หลากหลายขึ้นข้งบนด้วยเน้วกก็ทยอยทำเราก็ถือว่าเราทยอยทำทกอย่างก็ได้ผลยังรอตามอายุ อายุของนูดพืชไปนะคะตอนนี้รายได้ที่ทำรายได้ให้เราก็จะมีปลาหมอไก่ขายนะคะตอนนี้รายได้เฉลี่ยของพี่บอย,ยะะม,มีเท่าไหร่ <ๆ S 1> ะคะหมื่นถึงหมื่นห้าต่อเดือนทีน<ๆ>ี้เราก็พี่บอยได้สร้งแรงงานไหมคะไม่มีแรงงานครับเองสองคนแับภรรยาใช่ไหมคะก็ได้เต็มๆนะคะต่อต่อเดือน คือ,อยังต่ำทีนี้อยากให้พี่บอยฝากโชคคิดหรือแนวคิดในการทำเกษตรเราเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ถือว่าเป็นยังสมาร์ทของอนตุลจากเอยากให้โชคคิดทำให้เรากับผู้ที่อยากสนใจกลับมาทำเกษตร กันอื่นครับแนวทางการทางเกษตรครับใครๆก็ทําได้แต่เราจะทํำยังไงให้มันแตกแวก,กแนวจากคนอื่นครับคือถ้าเราทําได้ก่อนคิดก่อนคือมีความคิดที่เริ่มข้้งสันครับไปออกในแถวทางที่เแตกเพื่อนเนี่ยก็จะสามารถสินค้าพูดง่ายคือสินค้ามันจะไม่ล้นตลาดนะครับถ้าอย่างมะม่วงเนี่ยใครๆก็ปลูกได้พอเวลามันถึงฤดูกาลออกมาปุ๊บมันก็จะไปค่อนข้างที่จะราคาตกต่ำแล้วก็ล้นตลาดผมก็มาเน้นในเรื่องของเปาหมอซึ่งเป็นปลาที่ คนค่อนข้างจะเลี้ยงน้อยนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของปลาครับถ้าเป็นปลานินปลาดุกนะครับใครๆก็เลี้ยงได้เลี้ยงง่ายนะครับตรงนี้นะครับมันก็เป็นอีกในส่วนของแนวทางหนึ่งนะครับที่ว่าอยากให้เกษตรกรใครที่อยากจะมาทาก็ลองเอาไปคิดดูว่าพื้นที่ของเราเหมาะส,สมในก,การเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชหรือว่าเลี้ยงวัวฟายนะครับตรงนี้ก็ลองไปคิดในพื้นที่ของตัวเองดูแล้วก็ในแต่ละหมู่บ้านแต่ละตาบลเนี่ยการกินการใช,ช้ชีวิตแตกต่างกัน,นครับแม้จะอยู่ในพื้นที่จังหวัดเดียวกันก็กนกาตามแต่นะครับตรงนี้ก็ ก็ทำให้หลากหลายนะคะพี่บอยเนาะลองศึกษาดู อ้นนะคะพี่บอยตัวนี้จะตัวนี้เป็นเป็นพันเลยใช่ไหมคะใช่ครับเป็นเงี้ยครับเอ้ยค่ตัวนี้มีวางกี่ตัวคะที่พี่บอยเนี่ยเป็นีสิบกว่าตัวครับอยู่ที่ห้าอยู่ในบ้านครัโอ้ยอยู่ในบ้านอีกนะคะสิบกว่าตัวจำหน่ายไหมคะพี่บอยมีจำหน่ายครับลูกจำหน่ายนะคะถ้าในสนใจก็ลองลองมาสอบถามนะคะโทรมาติดต่อสอบถามกันะพี่บอยเจ้าของฟาร์มน้องมีฟาร์มนะคะ อันนี้อายุเท่าไหร่ครัปีกว่าปีกว่าเขาค่อนข้างจะแครงแล้วก็ทนครับผิดปีนี้ก็ค่อนข้างจะค่ะแลก็เลยทอยเลยค่ะอันอันอุนนี้ข้ามีตลาดะเนี่ยนะคะจะมาเป็นความชอบเลยทีเรื่งที่เตยมะเรียนอืมความชอบด้วยครับก่อนอื่นครับมันเปนเป็นสัตว์ที่ค่อนข้าง ราคาแพงนะครับเลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ยากนะครับแต่ว่าถ้าทําได้แล้วก็คือมัน,ม,นมีกลุ่มเลี้ยงแล้วก็คืออนาคตคือมันเป็นในเชิงอนุรักษ์นะครับไม่มันมต้องกาจะสูบพันธุ์แล้ว<อ>ตามตทาง,าง,างชาวนี้แทบจะไม่ไมีแม้เต่นครับตอนนี้ที่ที่ที่ฟาร์มของพี่บอยมีมมที่อายุเท่าไหร่บ้างคบของสำหรับน้องน้องอ้อนมีอายุ 9กวันครับพ่อแม่พันธุ์นึ่สองคู่หนึ่ปีกว่านะครับอยู่ที่บ้านนะครับ2องคู่แล้วก็อยู่ที่นี่ก็จะเป็นในเรื่องรุ่นของ90เก้าสิบวัน,น,วนแล้วก็รุ่น35วันถ้าถ้าท่านใดสนใจนะคะเป็นมีความชอบอยากเลี้ยงอ้นอยากศึกษาน้องอ้นนะคะก็ติดต่อพี่บอยน้องมิคฟาร์มได้เลยนะคะอยากให้พี่บอยฝากฟาร์มน้องมิงฟาร์มค่ะว่า ถ้ามีคนสนใจอยากมาชมหรืออยากมาซื้อผลผลิตจากฟาร์มปลาหมอไข่ไ,ไก่ใช่ไหมคะทีน,นี้ในอนาคตาก็จ,จะมีเป็นผลไม้ต่อไปนะคะก็ให้พี่บอยฝากช่องทางการติดต่อได้เลยคะ่ะในส่วนของตรงนี้ก็ฝากาติดตามรับชมที่เท e บุ๊กน้องมินฟาร์มนะครับแล้วก็เบอร์โทรก็0 8 8 5 2 2 0 3 2 8นะครับที่บ้นบานตุงบางน้บตำบลกุจับอำเภอกุจับจังหวัดอุดรธาน,านีเราครับผม ค่ะและในวันนี้นะคะทางสำนักง,งานเกษตรอำเภอกุตับนะคะและ,ะทีมงานทุกท่านนะคะต้องขอขอบคุณพี่บอยนะคะเจ้าของฟาร์มน้องมินฟาร์มที่ให้เกียรติเราได้มาเยี่ยมชมฟาร์มแล้วก็มาถ่ายทํานําความรู้ข้อมูลดีๆไปถ่ายทอดต่อให้แก่ประชาชนบุคคลทั่วไปได้รับชมกันค่ะขอบคุณมากค่ะ